สมณนุตตริยะ การได้ฟังอันประเสริฐ นับว่าเป็น นาบุญ ของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่มาปฏิบัตินี้ เรา ดำเนินตามร่องรอยของพระอริยเจ้าอริยธรรมเราไม่ถึงกับเป็นพระอริยเจ้า แต่ก็เป็นเยี่ยงแห่งอริยเจ้า อริยธรรมมัน ธรรมอันไกลจากกิเลส หรือว่าอริยธรรม ยานั่นก็เหมือนธรรมะโลกเหมือนกิเลส เราก็มีโรคเราก็ต้องกินยา โรคนั้น โรคทางภายนอกและโรคทางภายใน โรคทางภายนอกนั้น ได้แก่ โรคอันมีอยู่ในตัวของเราไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งบ่มากก็น้อย โรคอันนี้ ก็จะ หายได้ด้วยกินยา โรคภายในนั้นมีราคะโทสะโมหะเป็นต้น นี่เป็นกิเลสเป็นโรคภายใน เราปฏิบัติให้โรคภายในหาย ก็เป็นผลพอได้คือโรคภายนอกก็หายด้วย แม้แต่มะเร็งคนเป็นมะเร็งก็ ยังหายได้การปวดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โรคในตน ถ้าเราปฏิบัติแล้วก็จะเป็นธรรมโอสถ ก็หายทั้งโรคกายและโรคใจ โรคกายก็หาย โรคใจก็หายคือกิเลส เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติแล้ว เราควรจำยัง ธรรมแห่งพระอริยเจ้า ธรรมของพระอริยเจ้านะ อริยะ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตัว กิเลส ก็จะห่างไกลจากเรา